สวัสดีครับ ทีเด็ดบอลสเต็ปสามวันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคมมาแล้วนะครับสำหรับ สาม คู่ในวันนี้นะครับก็มีนอริชซิตี้พบกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับกลัดบักพบกับไมน์ศูนย์ห้าแล้วก็กายารีพบกับเจนัวนะครับแต่ก่อนที่จะเริ่มวิเคราะห์ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมสนุกกับลาลิก้าเบ็ดนะครับหรืออยากเข้าร่วมกลุ่ม วี พี นะครับซึ่งเป็นกลุ่มทีเด็ดฟุตบอลก็แอดมาสอบถามผ่านลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มวิเคราะห์ทีเด็ดบอลวันนี้กันเลยดีกว่า วิเคราะห์ที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับก็เป็นคู่ของนอริชซิตี้พบกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับโดยเกมการพบเจอมาเกมล่าสุดเป็นออกฟอร์ดที่เอาชนะนอริชซิตี้ได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับส่วนฟอร์มของทั้งคู่นะครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างนอริชซิตี้นะครับห้าเกมหลังรวมด้วยการคว้าชัยได้เพียงหนึ่งนะครับเสมอสามแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดเนี่ยไปเจอกับแบ็กเบิร์นนะครับจบด้วยการเจ๊า หนึ่งหนึ่งนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านก็เปิดบ้านเอาชนะสโต๊กซิตี้ สี่สอง นะครับก็ถือว่าฟอร์มสองเกมหลังเนี่ยค่อนข้างใช้ได้นะครับสำหรับนอริชซิตี้นะครับส่วนออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับห้าเกมหลังรวมด้วยการพวกเขายังคงสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นะครับเกมล่าสุดแพ้กับคอมที่ สองสาม นะครับก่อนหน้านั้นบุกไปแพ้กับเวสต์บรอมมิชอัลเบียนนะครับ สองศูนย์ นะครับจึงไม่แปลกนะครับที่ราคาเนี่ยจะเป็นทางด้านของนอริชซิตี้ที่เปิดมาต่อในเรทราคานะครับหนึ่งลูกนะครับเพราะว่า ฟอร์มดูดีกว่านะครับวันนี้หนึ่งลูกนะครับให้มองที่ตรงนี้ก็พอนะครับราคาหนึ่งสองนะครับหนึ่งสองเย่าชนะเนี่ย นะครับให้มาที่ หนึ่งจุดห้าสี่ นะครับซึ่งเป็นทีมต่อนะครับสำหรับทีมเหย้าในวันนี้นะครับและบอลต่อที่มักจะเข้าวินในเรทราคาแคปหนึ่งลูกนะครับเรทราคาหนึ่งสองตรงนี้เนี่ยนะครับต้องให้มาระหว่าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งจุดห้าหก นะครับเกิน หนึ่งจุดห้าหก ได้แต่ต้องห้ามถึง หนึ่งจุดหกศูนย์ น้อยกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ ได้แต่ต้องห้ามน้อยกว่า หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะครับวันนี้ทุกๆอย่างเนี่ยมองไปทางด้านของ นอริชซิตี้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฟอร์มนะครับและในเรื่องของค่าน้ำนะครับจึงขอเรียกอยู่ต่อรอรับทรัพย์ไปที่นอริชซิตี้ในเรทราคาแคปหนึ่งลูกได้เลยนะครับก็ไม่งงนะครับถ้าเกิดงงเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับหรือว่าแอดไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะครับ วิเคราะห์ที่คู่ของมึนเส้นกัดบักเจอกับไมล์ศูนย์ห้านะครับโดยการพบเจอมาในเกมล่าสุดคู่นี้จบเจ้ากัน หนึ่งหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นก็เจ้ากัน หนึ่งหนึ่ง แล้วเจ้ากัน สองสอง นะครับสามเกมที่ผ่านมาคู่นี้จบเจ้ากันทุกเกมนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่จะออกสกอร์ต่ำเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับสองเกมล่าสุดเนี่ยออกเป็นสกอร์ต่ำสำหรับคู่นี้ นะครับโดยผลงานของกัดบักทีมเจ้าบ้านนะครับห้าเกมหลังรวมด้วยการพวกเขาคว้าชัยไปสามนะครับเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะไฮเดนไฮม์ถึง สามศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้กับเอาบวก ศูนย์สาม สำหรับกัดบักนะครับก็เกมในบ้านเนี่ยไม่ค่อยได้เรื่อง นะครับเพราะว่าสองเกมหลังที่เล่นในบ้านไม่ชนะใครเลยนะครับสำหรับกัดบัก นะครับส่วนทางด้านของทีมผู้เยือนอย่างไมล์ศูนย์ห้านะครับห้าเกมหลังพวกเขาคว้าชัยไปสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งเช่นกันนะครับเกมเยือนเกมล่าสุดทำได้ค่อนข้างดีนะครับโดยเอาชนะ อาร์ บี เลซิก สองหนึ่ง นะครับเกมในบ้านก็ชนะซังพาวลี สองศูนย์ และเกมเยือนที่ไปเยือนบ้านของไฮเดนไฮม์นะครับก็ชนะ สองศูนย์ นะครับเรียกได้ว่ามีดีทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนนะครับสำหรับไมล์ศูนย์ห้า นะครับซึ่งวันนี้นะครับ ราคาเนี่ยเป็นเรทราคาเสมอ นะครับก็ถ้ามองจากหน้าเสือแล้วนะครับวันนี้ทางด้านของไมล์เนี่ยมีลุ้นได้สองมุมนะครับเรทราคาเสมอ นะครับถ้าเสมอก็ยกนะครับถ้าชนะก็รับประทานแค่นั้นเองนะครับก็นะครับวันนี้ถ้าจะเลือกเชียร์เนี่ยนะครับยังมองว่าไมล์น่าเชียร์กว่านะครับแม้ว่าสถิติการเจอมาของคู่นี้จะจบเก้าจะจบเจ้ากันสามเกมติดก็ตามนะครับแต่วันนี้ถ้ามองจากค่าน้ำนะครับค่าน้ำของทางด้านของทีมเยือนดูดีกว่านะครับเพราะว่าในเรทราคาหนึ่งสองนะครับหรือว่าราคาพูต่างประเทศเนี่ยได้มีการไหลลดมานะครับจาก สองจุดหกศูนย์ นะครับเหลือ สองจุดห้าสอง นะครับส่วนทางด้านของกัดบักเนี่ยเปิดมาที่ สองจุดสี่ และไหลขึ้นนะครับถึงแม้ว่าจะมากกว่าเพียงเล็กน้อยนะครับแต่ทางด้านของไมล์ศูนย์ห้าก็ยังน้อยกว่าอยู่ดีนะครับแล้วก็ประกอบกับผลงานเนี่ยไมล์ศูนย์ห้าก็ยังคงน่าลุ้นน่าเชียร์กว่านะครับเพราะว่ากัดบักเนี่ยสองเกมหลังที่เล่นในบ้านไม่ชนะใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างไมล์ศูนย์ห้านะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ วิเคราะห์ที่ฟุตบอลเกาโชเซดาตาลีนะครับก็เป็นคู่ของกายารีพบกับเจนัวนะครับโดยการพบเจอมาในเกมล่าสุดนะครับคู่นี้จบเจ้าในบ้านของเจนัว สองสอง นะครับก่อนหน้านั้นเจนัวเปิดบ้านเอาชนะกายารี สามศูนย์ นะครับแต่เกมที่เจอในบ้านของกายารีกายารีก็เป็นฝ่ายชนะ สองหนึ่ง นะครับเรียกว่าเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับแล้วก็ตลอดสามเกมหลังที่คู่นี้พบเจอมาเนี่ยออกสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับโดยกายารีนะครับห้าเกมหลังรวมทุกรายการนะครับก็คว้าชัยไปแค่เพียงหนึ่งเกมเท่านั้นนะครับชนะน้อยมากๆแล้วก็แพ้เยอะนะครับแพ้ไปสามเสมอหนึ่งนะครับเกมล่าสุดเนี่ยไปแพ้กับโบลญา สองหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นก็เปิดรังพ่ายกับยูเว่ ศูนย์หนึ่ง สำหรับกายารีนะครับส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างเจนัวนะครับ ห้าเกมหลังของพวกเขาคว้าชัยได้น้อยเช่นกันนะครับคว้าชัยได้เพียงหนึ่ง นะครับเสมอสองและแพ้ไปสองนะครับเรียกได้ว่าฟอร์มพอๆกันนะครับแต่เกมล่าสุดของเจนัวเนี่ยนะครับก็ยังยื้อได้นะครับยื้อเสมอกับเอมโปลีในบ้านนะครับด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นบุกไปพ่ายกับอินเตอร์มิลาน หนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับเจนัว นะครับซึ่งวันนี้นะครับราคาเนี่ยเป็นทางด้านของ ทีมเจ้าบ้านอย่างกายารีนะครับที่เปิดมาต่อในเรทราคาปป นะครับแต่ปปวันนี้จ่ายค่าน้ำล้นเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ซึ่งตอนแรกก็เปิดมาล้นอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับเรทราคาไม่ค่อยเป็นใจนะครับสำหรับกายารีแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านนะครับแต่ผลงานในช่วงหลังจากที่เราเห็นเมื่อกี้ก็ไม่ได้หวังพึ่งพาอะไรมากนัก นะครับเพราะว่าราคาปปนะครับที่มักจะเข้าวินนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะมาเพียง ศูนย์จุดแปดสอง นะครับถึง ศูนย์ จุดเก้าแปด นะครับ เก้าสิบแปด เนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเยอะกว่า เก้าสิบแปด แล้วก็ไม่โอเคนะครับวันนี้ให้มาถึง หนึ่งจุดหนึ่งสอง ประกอบกับราคาพูต่างประเทศนะครับหรือว่าราคา หนึ่งจุดสอง เนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าราคาเสมอได้มีการไหลลงมานะครับแต่ราคาเย่าชนะเนี่ยกลับมีการไหลเพิ่มขึ้นคู่นี้โอกาสเสมอค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าเจนัวเนี่ยจะไม่แพ้นะครับสำหรับวันนี้ลุ้นได้สองมุมนะครับลุ้นได้ทั้งชนะแล้วก็เสมอจึงขอเลือกอยู่รองประคองตัวนะครับสำหรับคู่นี้ส่วนสกอร์สูงต่ำนะครับวันนี้เปิดมาค่อนข้างแปลกนะครับเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งไหลลดมาเหลือสองลูกเท่านั้นนะครับทั้งทั้งที่ตลอดสามเกมหลังที่คู่นี้พบเจอมาออกเป็นสกอร์สูงทั้งหมดนะครับแต่วันนี้เปิดมาเพียงสองลูกนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าคู่นี้สกอร์อาจจบน้อยมากๆนะครับจึงมองสกอร์ต่ำไว้ก่อนนะครับสำหรับคู่นี้แล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ สรุปท้ายคลิปนะครับคู่แรกคู่ของ Norwich City พบกับ Oxford United นะครับคู่นี้แฮนดิแคปหนึ่งลูกขอเรียกอยู่ต่อไปที่ Norwich City นะครับคู่สองคู่ของกัดบักพบกับไมล์ศูนย์ห้านะครับคู่นี้เรทราคาเสมอ ขอเชียร์ไปที่ไมล์ศูนย์ห้านะครับส่วนคู่สามคู่สุดท้ายคู่ของกายารี่พบเจนัวนะครับคู่นี้แฮนดิแคปปอปอขอเลือกอยู่รองคองตัวไปที่เจนัวนะครับแต่สามคู่ที่ว่ามานี้ก็เป็นแค่เพียงทรรศนะและเป็นแนวทางจากป่าต้นเท่านั้นหากชอบก็จัดหากขัดก็สวนกันได้เลยครับ